สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ กับ Kru Game'z นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการหาราคาขายกันนะครับ นักเรียน ครั้งที่แล้วเราได้เรียนในเรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับกำไรและขาดทุนไปแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เรามาเรียนกันในเรื่องการหาราคาขายกันดีกว่านะครับ นักเรียนจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ โจทย์ในลักษณะนี้ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ร้านค้านะครับ ซื้อเครื่องซักผ้าราคา 8,000 บาทนะครับ ขายได้กำไร 20% นะครับ ร้านค้านะครับ ขายเครื่องซักผ้าราคาเท่าไหร่นะครับ โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างครับ โจทย์กำหนดราคาของเครื่องซักผ้าใช่ไหมครับ แล้วเขาขายได้กำไร 20% ใช่ไหมครับ โจทย์ต้องการหาว่าร้านค้าขายเครื่องซักผ้าราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับ นักเรียน โดยวิธีคิดนะครับ วิธีแรกนะครับ ครูจะใช้เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ขายได้กำไร 20% หมายความว่าอย่างไรครับ นักเรียน ก็หมายความว่าทุน 100 บาทเนี่ยเขาได้กำไร 20 บาทนะครับ นักเรียน เพราะว่าเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนะครับ สามารถเทียบให้อยู่ในรูปของ 100 ได้นะครับ ต่อไปนะครับ โจทย์กำหนดมาว่า 8,000 บาทเนี่ยคือราคาของเครื่องซักผ้าใช่ไหมครับ นักเรียน ทุน 8,000 บาทนะครับ ได้กำไรเท่าไหร่ครับ เราก็นำ 8,000 เนี่ยมาคูณกับ 20 ส่วน 100 ใช่ไหมครับนักเรียน 20 ส่วน 100 ก็คือ 20% นั่นเองนะครับ นักเรียน เราเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน แล้วก็นำมาคูณกับราคาที่โจทย์กำหนดมานั่นเองนะครับ นักเรียน เราก็นำอะไรครับนำ 8,000 นะครับ คูณกับ 20 ใช่ไหมครับนักเรียน 0 คูณ 0 ได้ 0 นะครับ2คูณ0ได้ 0 2คูณ0ได้ 0 2คูณ0ได้ 0 2คูณ8เป็น 16 นั่นเองนะครับ นักเรียน จะได้เป็น 160,000 นั่นเอง แล้วก็ตัดกับเท่าไหร่ครับ 100 ตัด0ไป 2 ตัวก็จะเหลือ 1,600 บาทนั่นเองนะครับ แต่โจทย์อยากรู้เลยครับ โจทย์อยากรู้ราคานะครับ ไม่ได้อยากรู้ว่ากำไรเท่าไหร่นะครับ อยากรู้ว่าราคาที่เขาขายไปนะครับ คือกี่บาทก็คือนำอะไรครับนำราคาที่ซื้อมามาบวกกับกำไรนะครับ ก็จะได้ราคาที่เขาขายไปนั่นเองนะครับ นักเรียน ก็นำ 8,000 บาทเนี่ยมาบวกกับ 1,600 บาทนะครับ ก็จะได้เป็น 9,600 บาทนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ โจทย์ในข้อนี้ก็จะตอบร้านค้านะครับ ขายเครื่องซักผ้าราคา 9,600 บาทนั่นเองนะครับ โจทย์ในข้อนี้นะครับ เป็นโจทย์ในรูปแบบของกำไรนะครับ โจทย์กำหนดราคาซื้อมาแล้วกำหนดกำไรมาเป็นในรูปของเปอร์เซ็นต์ โจทย์อยากรู้ราคาขายนะครับ ก็นำอะไรครับ นำราคาซื้อเนี่ยมาคูณกับกำไรใช่ไหมครับ ก็จะรู้ว่าได้กำไรเท่าไหร่ แล้วก็นำกำไรที่เราได้นะครับ มาบวกกับราคาที่ซื้อมาเราก็จะรู้ราคาขายของราคาเครื่องซักผ้าแล้วนะครับนักเรียน หรือวิธีคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือทุน 100 บาทนะครับ ขายไป 120 บาทนะครับ 120 บาทมาอย่างไรครับ มาจาก 100 นะครับ 100 เนี่ยแล้วเขาได้กำไร 20 บาทใช่ไหมครับนักเรียน เราก็จะรู้ราคาขายนะครับ ราคาขายเกิดจาก ทุน บวกกับ กำไรนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นในรูปของกำไรนะครับ ทุนเรากำหนดให้เป็น 100 นะครับ เพราะว่าเป็นในรูปของเปอร์เซ็นต์กำไรกำหนดมาให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 20% ใช่ไหมครับ เรานำ100 มาบวกกับ 20 ก็จะได้เป็น 120 บาทนั่นเองนะครับ นักเรียน แต่โจทย์ กำหนดทุนมาก็คือ 8,000 บาทใช่ไหมครับ ราคาที่เขาซื้อมา แล้วเขาอยากรู้ว่าขายไปก็คือนำ 8,000 เนี่ยมาคูณกับเศษ 20 ส่วน 100 นั่นเองนะครับ เศษ 20 ส่วน 100 นะครับ เราทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็จะได้เป็นเศษ 20 ส่วน 100 นะครับ แบบนี้นะครับ ก็นำ 8,000 นะครับ มาคูณกับอะไรครับ 120 ใช่ไหมครับนักเรียน 2 คูณ 0 ได้ 0 นะครับ 2 คูณ 0 ได้ 0 นะครับ 2 คูณ 0 ได้ 0 นะครับ 2 คูณ 8 เป็นเท่าไหร่ครับ 16 นะครับ นักเรียน 1 คูณ 0 ได้ 0 นะครับ 1 คูณ 0 ได้ 0 1 คูณ 0 ได้ 0 1 คูณ 8 ได้ 8 นะครับ ก็ดูนะครับ หลักให้ตรงกันด้วยนะครับ 0 0 0 0 นะครับ 6 9 นะครับ ข้อนี้เป็น 900,000 นะครับ 900,000 นะครับ ตัด 100 นะครับ ก็ตัด 0 ไป 2 ตัวนะครับ ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ ก็จะเหลือ 9,600 บาทนั่นเองนะครับ นักเรียน เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ราคาขายแล้วนะครับ ก็คือ 9,600 บาทได้เหมือนกันนะครับ มาดูวิธีต่อไปนะครับ วิธีต่อไปก็คืออะไรครับ วิธีใช้ร้อยละของจำนวนนับนะครับ เข้ามาช่วยนะครับ โดยกำไร 20% ของ 8,000 บาทนะครับ ก็คือนำ 20% นะครับ ที่เราได้มาคูณกับราคาซื้อนะครับ ก็นำ 20 ส่วน 100 นะครับ มาคูณกับ 8,000 นะครับ ก็จะได้ 1,600 บาทนะครับ แต่ 1,600 บาทเนี่ยคือกำไรที่เขาได้ใช่ไหมครับ ยังไม่ใช่ราคาขายใช่ไหมครับ เราก็นำราคาที่ซื้อเนี่ยมาบวกกับกำไรนะครับ ก็จะได้ 9,600 บาทนะครับ นักเรียน เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบในข้อนี้ก็จะตอบร้านค้านะครับ ขายเครื่องซักผ้าราคา 9,600 บาทนั่นเองนะครับ นักเรียนคำตอบจะได้เท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง 3 วิธีนะครับเราดูในโจทย์ในข้อต่อไปนะครับ แป้งซื้อกระเป๋าราคา 2,000 บาทนะครับ ขายต่อให้เพื่อนนะครับ เขาขาดทุน 30% นะครับ แป้งขายกระเป๋าราคาเท่าไหร่นะครับ โจทย์กำหนดราคาซื้อกระเป๋า 2,000 บาท ขายต่อให้เพื่อนขาดทุน 30% ใช่ไหมครับ โจทย์อยากรู้ว่าแป้งเนี่ยเขาขายกระเป๋าราคาเท่าไหร่นะครับ โจทย์อยากรู้ราคาขายอีกแล้วใช่ไหมครับ นักเรียน โจทย์กำหนดราคาซื้อกับ ขาดทุนมาในรูปของเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ นักเรียน วิธีแรกนะครับ ใช้เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ขาดทุน 30% หมายความว่าอย่างไรครับ ทุน 100 บาทนะครับ เขาขายขาดทุน 30 บาทนั่นเอง แต่โจทย์กำหนดทุนมาให้ 2,000 บาทนะครับ ก็นำ 2,000 บาทเนี่ยมาคูณกับ เศษ 30 ส่วน 100 นะครับ เศษ 30 ส่วน 100 ก็คือ 30% ของเรานั่นเองนะครับ นักเรียน ก็นำ 2,000 นะครับ มาคูณกับ 30 นะครับ3คูณ0ได้ 0 3คูณ0ได้ 0 3คูณ0ได้ 0 3คูณ2เป็น 6 นะครับ จะได้เป็นทั้งหมด 60,000 นะครับ 60,000 ตัดอะไรครับ ตัด 100 0 ไป 2 ตัว ก็จะได้เป็น 600 บาท 600 บาทคือที่เขาขาดทุนนะครับ เราจะนำอะไรครับ ถ้าเราอยากรู้ราคาขายนะครับ เราจะนำราคาซื้อนะครับ มาลบกับขาดทุนนะครับ เหมือนกับกำไรนะครับ แต่ถ้าเป็นกำไรนะครับ เราจะนำราคาซื้อนะครับ มาบวกกับกำไร แต่ถ้าเป็นขาดทุนนะครับ นักเรียนจำไว้ จะนำราคาซื้อมาลบนะครับ นักเรียน เพราะว่าเขาขาดทุนเราต้องนำมาลบนะครับ ถ้าได้กำไรนะครับ เราจะนำมาบวกนั่นเองนะครับ นำ 2,000 มาลบกับ 600 นะครับ ก็จะได้เป็น 1,400 บาทนั่นเองนะครับ นักเรียน เพราะฉะนั้นนะครับ แป้งขายกระเป๋าในราคา 1,400 บาทนะครับ นักเรียน หรืออีกวิธีในการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ เราก็ทุน 100 บาท ขายไป 70 บาท 70 บาทมาอย่างไรครับ ราคาขายเกิดจากทุน ลบกับขาดทุนนั่นเองนะครับ เรากำหนดให้ทุนเป็น 100 นะครับ แล้วเขาขาดทุนเท่าไหร่ครับ 30% ก็นำ100 มาลบกับ 30 นะครับ นักเรียนก็จะได้เป็น 70 นะครับ โจทย์กำหนดมา 2,000 บาทใช่ไหมครับ เราก็อยากรู้ราคาขาย เราก็นำ 2,000 เนี่ยมาคูณกับ 70 ส่วน 100 นะครับ นักเรียน ก็จะได้เป็น 1,400 บาทนะครับ นักเรียน เราก็จะรู้ราคาขายของ กระเป๋าใบนี้ก็คือ 1,400 บาทเท่ากันนะครับ กับวิธีที่แล้วนะครับ มาดูวิธี ที่ 2 ก็คือใช้ร้อยละของจำนวนนับนะครับ เหมือนกันนะครับ ใช้ร้อยละของจำนวนนับนะครับ ขาดทุน 30% ของ 2,000 บาทนะครับ คืออะไร เราก็นำขาดทุน 30% ของ คำว่าของนะครับ ก็คือการคูณกันนั่นเองนะครับ ของ 30% กับ 2,000 บาทนะครับ นักเรียน 30% นะครับ เราเขียนให้อยู่ในรูปของอะไรครับ เศษส่วนนะครับ ก็จะได้เป็น เศษ 30 นะครับ ส่วน 100 นะครับ แบบนี้ก็นำเศษ 30 ส่วน 100 เนี่ยมาคูณกับ 2,000 นะครับ แล้วก็อะไรครับสามารถตัดได้นะครับ แบบนี้การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับเราสามารถตัดได้0ตัด0 0ตัด0นะครับ แบบนี้ก็จะหมดไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือ20คูณกับ30นะครับ30คูณกับ20นะครับ ก็จะได้เป็น เท่าไหร่ครับ600นะครับ หรือใครจะนำ 2,000 ไปคูณกับ30ก่อนแล้วก็มาหารด้วย100นะครับ ก็จะได้600นะครับ เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แป้งเขาจะขายกระเป๋าในราคาก็คือ 2,000 ลบกับ600 จะได้ทั้งหมด 1,400 บาทนะครับ นักเรียนก็คือนำราคาซื้อนะครับ มาลบกับขาดทุนนะครับ ก็จะได้เป็น 1,400 บาทนั่นเองนะครับ นักเรียนจำไว้เลยนะครับ เราจะหาราคาขายนะครับ ถ้าโจทย์กำหนดมาในรูปของกำไรนะครับ เราจะนำราคาซื้อมาบวกกับกำไรที่เราหาได้นะครับ ถ้าเป็นในรูปของขาดทุนก็จะนำราคาซื้อมาลบกับขาดทุนนะครับ ก็จะรู้ราคาขายนะครับ นักเรียน นักเรียนมาดูในหนังสือแบบฝึกหัดในหน้า 131 นะครับ เรามาทำไปพร้อมๆกันนะครับ ในโจทย์ในข้อที่ 3 นะครับ นักเรียน โจทย์ในข้อที่ 3 นะครับ บัญชานะครับ ซื้อที่ดินแปลงหนึ่งนะครับ เป็นเงิน 850,000 บาทนะครับ ขายได้กำไร 30% นะครับ บัญชานะครับ ขายที่ดินเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ โจทย์กำหนดอะไรครับ ราคาซื้อก็คือ 850,000 บาทนะครับ แล้วกำไรมาในรูปของเปอร์เซ็นต์นะครับ โจทย์อยากรู้ว่าบัญชาเนี่ยเขาขายที่ดินเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ โจทย์อยากรู้ราคาขายนะครับ นักเรียน วิธีที่ครูจะใช้ก็คือวิธีเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ที่ครูเลือกใช้วิธีนี้ก็ครับ เพื่อเทียบให้เห็นนะครับ เห็นชัดในการคิดนะครับ หรือใครจะเลือกใช้อีก 2 วิธีนะครับ ก็เลือกใช้ได้นะครับ เรามาทำไปพร้อมๆกันครับ เรามาจดลงในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ ในหน้า 131 ที่ครูได้บอกไปนะครับ โดยวิธีที่ครูจะนำเสนอก็คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ กำไร 30% หมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่าทุน 100 บาทเนี่ย เขาได้กำไร 30 บาทนะครับ แต่ทุนมา 850,000 บาทนะครับ ก็นำ 850,000 บาทเดี๋ยวมาคูณกับเศษ 30 ส่วน 100 นั่นเองนะครับ นักเรียน เห็นไหมครับว่าเลขมันเยอะใช่ไหมครับ การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะครับ เราสามารถตัดได้นะครับ นี่นะครับ เราก็ตัดไป 0 2 ตัวนะครับ ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ ก็จะเหลือ 8500 คูณกับ 30 ใช่ไหมครับนักเรียน เราก็นำมาคูณกันนะครับ 0 คูณอะไรก็ได้ 0 เหมือนเดิม แล้วก็ใส่ไว้ แล้วก็คูณ 3 นะครับ ให้ตรงหลัก 3 คูณ 0 ได้ 0 3 คูณ 0 ได้ 0 นะครับ 3 5 15 นะครับ ใส่ 5 ทด 1 3 8 24 นะครับ ทดอีก 5 เป็น 25 นะครับ นักเรียน ก็จะได้เป็น 255,000 บาทนะครับ แต่อันนี้คือกำไรนะครับที่เขาได้นะครับ เราก็นำทุนเนี่ยครับมาทำอะไรครับมาบวกกับกำไรใช่ไหมครับเราก็จะรู้ราคาขายแล้วใช่ไหมครับเราก็นำ 850,000 นะครับมาบวกกับ 255,000 นะครับก็จะได้เป็น 1,105,000 บาทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับบัญชานะครับขายที่ดินเป็นเงิน 1,105,000 บาทนั่นเองนะครับนักเรียน ใครจะเลือกใช้วิธีอื่นก็ได้นะครับ ที่เราได้เรียนมาสามารถใช้ได้หมดนะครับ แต่คำตอบต้องได้เหมือนครูและเพื่อนนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนในเรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการหาราคาขายใช่ไหมครับนักเรียนการหาราคาขายนะครับมีวิธีการคิดนะครับทั้ง3วิธีหรือ2วิธีนะครับที่ มีวิธีคิดไม่เหมือนกันนะครับแต่คำตอบที่ได้นะครับจะเหมือนกันนะครับ การหาราคาขายนะครับโจทย์จะกำหนดราคาซื้อมาแล้วกำหนดกำไรมาในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับเราต้องหากำไรนะครับ ก่อนนะครับ หรือหาขาดทุนมาก่อนใช่ไหมครับนักเรียนถ้าโจทย์กำหนดมาในรูปของกำไรนะครับเราจะนำราคาซื้อนะครับมาบวกกับกำไรเราก็จะรู้ราคาขายนะครับแต่ถ้าโจทย์กำหนดมาในรูปของขาดทุนนะครับเราก็นำราคาซื้อนะครับมาลบกับขาดทุนนะครับก็จะรู้ราคาขายนะครับเหมือนกันนะครับ การบ้านของวันนี้นะครับก็คือแบบฝึกหัดในข้อที่แล้วนะครับครูก็ให้นักเรียนทำลงใน แบบฝึกหัดหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนนะครับทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูใน อัลบั้มในไลน์กลุ่มนะครับส่วนใครที่มีปัญหาสงสัยในเนื้อหา เรื่องนี้นะครับก็สามารถสอบถามครูเข้ามาได้ในไลน์นะครับวันนี้นะครับครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
We about to turn it up.